ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะไปตามแนวทางของน้องซี่นะคะน้องซี่บอกว่ายามาบอกเลขแล้วนะคะ เป็นเลข2ตัว2คู่นะคะ ลุงพันก็ตัดสินให้เลข3ตัวหางเดียวเลข2ตัวล่างหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ มาหาน้องซี่3รอบแล้วน้องซี่ไปไสมา
ไปการครับ
ไปการไปเฮ็ดหยังลูก
ไปทำบุญรายวัน
ทำบุญร้อยวัน
บ่เอา
อันย่าว่าจะมาเข้าฝันย่ามาเข้าฝันน้องซี่ไป
พวกเขาแล้ว
มาเข้าอยู่บ้านเฮาหรืออยู่ไสลูก
เขาอยู่เมืองกาญ
แม่ย่านำไปฮอดการเพิ่นติลูก
แม่น
แม่ จ้ะย่าว่าจังใดลูกงวดนี้
ย่าว่า663กับ61
บอกสองคู่
แม่น
ย่าบ่ได้บอก3โตมันบ่
แม่น
63กับ61ย่าย้ำให้ตัวใดลูก
ย่าย้ำ61
ย้ำ61ย่าบอกบ่ว่าบนหรือล่าง
บน
โอ้เน้นบน เน้น61บน น้องซี่ฝันได้จักมือแล้วนี่ลูก
สองมื้อ
ฝันได้2มือแล้ว แล้วย่าเว้าอีหยังอีกบ่
ย่าก็บ่เว้าหยัง
บ่เว้าเลย
แม่น
บ่ได้บอกให้ไปทำบุญติงวด
วันนั้นก็ทำบุญให้อยู่
อ๋อมื้อนั้นก็เฮ็ดบุญให้อยู่แม่นบ่ลูก เว้าน้อยๆไปเลย ย่าบ่ได้บอกเลข3โตแม่นบ่น้องซี่
แม่น
3โตบ่เว้า ย่าใส่ชุดสีใดมาหาน้องซี่
สีแดง
เอ้าเที่ยวนี้ใส่สีแดงบ่ลูก
แม่น
เที่ยวที่แล้วใส่สีขาวบ่
แม่น
ที่เลขเขาตลอดนี่เพิ่นใส่ชุดสีใดมา
เขาตลอดเพิ่นใส่เสื้อสีขาว
ใส่เสื้อสีขาวเที่ยวนี้เพิ่นคือมาแปลกๆใส่ชุดสีแดงบ่ลูก
แม่น
บ่เว้าหยังอีกเลยแม่นบ่
แม่น
เพิ่นบ่ได้ ย่าบ่ได้บอกให้น้องซี่ไปใส่บาตรให้บ่ลูก
บ่
เว้าน้อยๆซ้ำเนี่ย
แม่น
3โตก็บ่เว้า ก็เป็นจริงน้องซี่ว่าบ่อยากให้น้องให้นนทิยาทายใส่หน้าเพิ่นปานใดนะคะเพิ่นก็เลยบ่สู้กล้อง
พริกแกงที่ค่อยทำมาพริกแกง เป็นแบบนั่งเงียบหน่อย
ไปอยู่การฝนตกบ่
สูบยามาหัวเข้ากับ
ฝนตกอยู่
ตกทุกมื้อบ่ลูก
บ่ตกทุกมื้อ
ตกตลอดคือกาฬสินธุ์เฮานี่บ่
บ่
ภาษาเจ้าบ่มีติ
บางมื้อตกบางมื้อก็บ่ตก
เพิ่นไปอยู่การ5 มื้อ 6 มื้อเด้อพี่น้องเพิ่งจะมานะคะ สาเหตุที่นนทิยาตามซ่านะคะ เพราะว่าองค์ซี่บายามาบอกแล้วบอกแค่2ตัวย่าบอกหรือว่าย่าเขียนให้ลูก
ย่าบอก
บอกทุกครั้งย่าก็บอกบ่ได้เขียนให้แม่นบ่คะ
แม่น
ย่าบอก สรุปว่าย่าแก้วบอก63กับ61เน้น61เด้อค่ะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทุกครั้งที่เขาเนี่ยย่าจะบอก2คู่ตลอดหรือคู่เดียวบางครั้ง
บอกสองคู่ตลอด
แล้วงวดที่ผ่านมานี่น้องซี่ไปเห็นเลข
เมื่อวานนี่
อันใดอยู่หลังบ้านลูก
เห็นเลขหลังพญานาค
แต่เมื่อวานยามเมื่อแรงนี้ต้องค่ายบอกเหรอ
เลขอันใดก่อน
มันเลยเอา
เลขเจ็ดเทิงพญานาค
เทิงพญานาค
ว่าลงมาเบิ่งเงินนำเจ้าท่าน
แล้วงวดนี้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นบ่
เลยได้เงินค่อยเลยเอื้อนท่านเลยว่าหยังค่อยเลยบอก
นี่
บ่
เอามาให้
บ่เห็นนั่นบ่ลูกมีแต่เลขยานี่มันบ่ การมา ป้าแววซื้อลอตเตอรี่บ่น้องซี่ได้จับลอตเตอรี่ให้บ่ลูก
บ่
บ่จับลอตเตอรี่เลย
แม่น
เอ้า
มีแต่ยาทั้งคุณซื้อ
ยาทั้งบุญซื้ออยู่มันป้าแวว
ยาแดงซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้มันบ่
6163ซื้อไว้อยู่
อ๋อหก
อย่างละ2 ใบแต่ว่ายานี่เงินหน่อย
เนี่ย ป้าแววสิสนับสนุนเอกชนบ่ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
เพิ่นว่ายาอยู่ทั้งเมืองกาญซื้อ ลอตเตอรี่ไว้อย่างละ2ใบนะคะ แต่ว่าป้าแววว่าจะซื้อ เอกชนเอานะคะเพิ่นว่าทุนบ่หลายนะคะเป็นตัวใดกับหมู่บ้านนี่ไหม อันที่ว่าเลข6คู่มือสุดท้ายสิตัดสินให้คู่เดียวหมู่บ้านลุงเว้าตัวใดหนูบ่ได้จดลง8ของลุงพันเน้น38ล่างบ่ค่ะ38ล่าง อันเลขบนเด้อลุง
กิน
ฮะ
กินติ
35
356
แตกเด้อ
เพิ่นนอนเพิ่งตื่นนะคะเพิ่นไปการมาเพิ่นเมื่อยรถ ข้างบนเป็น356ข้างล่างเป็น38ของลุงพันนี่ข้างล่างเป็น38เด้อค่ะเพิ่นตัดสินให้แล้วนะคะ ข้างบนเป็น365นะคะ แต่ว่าของน้องซี่เป็น63กับ61ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ลุงพันในลอตเตอรี่จักใบแล้ว เอาสนับสนุนเอกชนบ่ <laughs> เพิ่นว่ารัฐบาลบ่ทันได้จักใบนะพี่น้อง38นี่เป็นเลขดังอยู่เด้
เนี่ยเนาะ
นอนหัวแต่ตื่นนี่ฝันดีบ่เป็นตาได้เฮบ่มื้ออื่น
แต่แล้ว
ไปอยู่เมืองกาญนอนหลับบ่ลุง ไปอยู่สี่มื้อห้ามื้อ
มัน นอนอยู่หน้ารถ
เอานอนอยู่หน้ารถ
เลยนอนถึงเฮือนเขา
คนหลายบ่ค่ะ
คนหลายลูกบ้านคนหลาย
ปาดไปตั้งสี่มื้อห้ามื้อ
มาแต่ไสแดนนี่
มาแต่บ้านเหรอผู้ใดขับรถซอย
นี่มันผู้เดียวก็ขี่ไป
แม่ขับรถ600 700กิโลนี่นะ
ขาไปมันขับทีเดียว
ขากลับไปขับซอย
ครับ ขากับให้น้องเมียขับ100กิโลติมันพักคราวเดียว
ผัก
ก็ไปปั๊มมันก็ขับต่อ
น้องซี่ก็ตัวใหญ่ซื่อๆเด้ออายุน้อยเพิ่นขับรถบ่ทันเป็น <laughs> น้องซี่ก็บ่ได้ขับซอย
เอ้าอันยังมากอดคางกอดแอวนี่ซะ
หลานน้อยพะนำ ดื้อดื้อ น้องซี่ให้ FC โชคดีนำเด้อ
ครับ
นะคะ ให้ได้เฮเด้อมื้ออื่นนี่
นี่ก็ได้ที่เนาะเออแล้วเฮาไปจับว่ามันออก
ว้ายผู้ใดสิรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
อืม อืม
คันรู้ก็ซื้อหางเดียวแล้วลุงบ่ซื้อหลายหางเด้
ถ้ากับมันนี้แล้ว83
มั่นใจ 83
3 38 83
มั่นใจ83ล่างบ่ลุง
อืม
มันบ่กระโดดขึ้นบนมันบ่
นะก็ซื้อกันไว้แล้วมั้ง
แต่ว่าเขาเจ้าให้6มาบน
หกบนที่
แม่น6บน
เลขได้มาเด็กถึงสัก
หา
ได้มาตัวไหน
หลายอยู่ เดี๋ยวสรุปคลิปนี้ก่อนอ้าวลุงพันธุ์ว่ามั่นใจล่าง38ข้างบน356ของน้องซี่กับ6361กลับน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
โอ้ เป็นสุดเดียวแท้ว่า
กันบนกันล่างกลับด้วยนะคะ
ย่านั่นไปบ่ไปฮอดพุ่นก็ได้
อืม
ตามไปฮอดเมืองกาญเลยมันบ่
อืม
มันไปเฮ็ดบุญนำนั่นเนาะ